โปรโมชั่นใหม่จาก Over Top Up มาแล้วนะครับ ติดต่อไป Over Top Up ไว้ใจได้แน่นอนนะทุกคนซื้อขายมาเป็นเวลานาน ผมเองก็อุดหนุนเขาเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น จัดไปครับทุกคนอย่าลืมครับ Over Top Up ครับ สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับผมแล้วก็ Slam Dunk Mobile ครับวันนี้ก็อย่างที่บอกนะผมขึ้นมา Slam Dunk แล้วก็ได้เจอผู้เล่นที่หลากหลายมากขึ้นนะครับในผู้เล่นที่มีฝีมือมากขึ้น ซึ่งไอเกมที่ผมจะลงให้ดูวันนี้มีเกมแพ้ด้วยนะครับ ซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าหัวร้อนนะทุกคนก็เลยต้องมาบอกในก่อนเริ่มคลิปว่าเอ้ย เป็นอารมณ์ในเกมนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นที่สำหรับคนที่อยู่ทีมผมแล้วถ้าผมโวยวายออกในคลิปไปก็ขออภัยด้วยนะเป็นอารมณ์ในเกมเท่านั้นนะครับ แต่เกม2ก็ เล่นดีก็ว่ากันก็ชมกันไปนะครับ ไปละไปรับชมกันได้ครับ ว่าจะสนุกแค่ไหนครับ ไปเลยครับ มาทุกคนเจอแล้วครับเกมแรก เรามาดูกันว่าผมจะได้เล่นอะไร <laughs> โอ้โห ผมว่าผมจะเล่นซากุร่าง1นะครับ
俺は天才バスケットマン桜木花道。
เพราะว่าอาจจะต้องช่วยเก็บบอลด้วยตบด้วย rebound ด้วยดูทรงแล้ว ซึ่ง rune ของซากุร่างหนึ่งผมก็ไม่ได้เล่นนานนะ ผมจะใช้เป็น swingman อาวุธลับ พุ่งแย่ง rebound นะครับ ก็หลายคนถามว่าใช้อาวุธลับทำไม ulti มาเร็วๆครับ ulti มาเร็วๆ แล้วก็ วิ่ง rebound ตบ swingman นะครับ จริงๆ ไม่ต้องใช้ swingman ก็ได้นะ ถ้าว่า ไม่ได้ยิงอยู่แล้วนะครับ ก็ จัดไป ทีมตรงข้ามเป็นเซนโดนะครับ จุนผมเบียดไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มากิ ซึ่ง อิงก็ มาในเสื้อแดงสติล มาดูว่าจะจ้วงได้หรือเปล่านะครับเซนโดนี่ ผมใส่ swingman มาไว้เผื่อตบเซนโดนี่แหละ บางทีเขา fade ผมอาจจะไม่ได้ชูมือนะครับ jump ball มา เรา rune jump ต้องเอาหน่อยนะ ปึ๊บเรียบร้อย สวยงามนะครับ ผมก็2ไม่เป็นไร นี่เก็บบอล ดูเขาว่ามี stack ครับ แต่ไม่ใช้นะ ไม่ยิง ให้เขายิง ตายแล้วเพราะคุณลุนช่อง ไม่ยิงนะครับ เขาไม่นับ stack ไม่อะไรเลย มากี่ถ้าบินมาบินอย่างเดียว สวยลูกแรกไม่ลง แล้ว rebound โดยซากุระงิ rebound น่ะดีครับ แต่ลูกเขาว่าเนี่ยยิงสวยนั่นแหละที่ต้องการนะครับ ผมใส่เห็นไหมอาวุธลับมาผม ulti เกินครึ่งหลอดแล้วนะครับ rebound ทีหนึ่ง อุ้ยบล็อกช้าเกินไปครับ โดนเงาหลอก เดี๋ยวผมเอาร่าง เก็บไม่ทันนะโอ้ มันไกลเกินไป แต่ว่า rebound ดีจริงๆนะสำหรับซากุ2ดีมากนะครับเวรกรรมจริงๆนะโอ้โห2ช่วยด้วยโอ้โหลูกเขาว่านะครับ ทำแต้มเหมือนไม่ค่อยดีนะแล้ว โอ้โห เกมรับไม่เอาด้วยไม่ได้นะเพื่อน ถ้าหยอดสามัญชนของเราใช้ได้เสมอ จริงผมก็ไม่ค่อยอยากทำแต้มหรอกนะครับ สวยกวนไว้ก่อนแล้ว rebound อย่างโหดแล้วซากุลางี ดูเขาว่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ถึง มันใช่เรื่องไหมเนี่ยทุกคน ที่ซากุจะต้องมา ทำแต้มแบกเนี่ยร่างหนึ่งเนี่ย จุ๊ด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 อ้าว ถ้าชูมือรัวมันทำไมมันไม่ขึ้น มันมีด้วยเหรอสแต็ก กลายเป็นกอริลล่าแล้วโอ้โหทำทุกอย่างอยู่เป็นประโยชน์จริงๆยิงก็เมียนติ ยาฮู ไม่เป็นไรถอนอันติให้แล้วเพื่อน ทำแล้วก็ทำ โอ้โหเหนื่อยจริงๆนะทุกคน ลูกนี้มากี่ก็ไม่ควรลงอ่ะจุดจุดจุดโอ้โหโดนเงาหลอกอีกแล้วว่าผมนึกว่ามันจะมาหลอกไปเฟสครับ
เพราะว่าแปลกๆนะ
เพราะว่าเกมรับไม่เอาเกมลุกไม่เอาไม่เอาอะไรเลยครับ เอ้ยได้อยู่ ยังไงยังไง ไม่เอาอะไรทั้งนั้นลูกเขาว่าของเรา อ้าวเองมากันเองโอเคสวยยังดี นี่ผม rebound โหดมากทุกคน โอ้ยยิงใช้ไกลๆหน่อย สวย
まぐれが歩ける。
เฟดโดนตบอีกนะครับตามฟอร์มนี่ผมเก็บบอลด้วย rebound ด้วยทำทุกอย่างนะครับ
なめんな。
เรียกว่าเหนื่อยจริงๆนะครับเก็บบอล4 rebound 4นะทำแต้มยังต้องทำอีก
เขาเล่นตัวเดียวจริง
แม่2เหรอจ๊ะ ทุกคน MVP ต้องเป็นซากุแน่นอนนะแบบนี้
ๆเฮ้ย
rebound นะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ เก็บให้หน่อย มันส่งมาทำไมพ่อเอ้ย ล้วงนี่ซากุล้วงได้นะ อุ้ย3โถรู้เขาว่า โถ รอจังหวะ4รู้เขาว่า
全国ナンバーワンだ。
<laughs> รู้เขาว่าตบ4
これならいつでもブロックできると思ったのかい？
4.5
จังหวะ4ครับรู้เขาว่า
เหมือนอิงไง
สวยกวนมันอ่ะกวนมันไม่รู้แต่ผม rebound ดีจริงๆครับทุกคน โล่งซะด้วยไม่เป็นไรครับผมถ้า rebound สูง อ่ะ
決めてやる。
เฟเวอีก
まぐれがあるか。
โดนตบตามนัดครับไม่น่าแปลกใจเลย คนที่ทำแต้มแบกต้องเป็น ตัวที่ทำแต้มไม่ดี โอ้ยผมเดาไม่ได้ ทำแต้มยากเย็นเหลือเกินนะครับรู้เขาว่าไหวหรือเปล่าครับ
ฮะ
อ่ะเก็บให้หน่อย
ว้าย
เฟดหรือเปล่า เอาไม่มีใครดูเฟดเลยเหรอ
หาย เป็น
โอ้ตายแล้วนะครับ ผมว่าลูกเขาว่าไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้
助け助け。
ปิงให้ลูกเขาว่าทำแต้ม
ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรมันจะหมดมันเตะบอลได้เผื่อลง ไม่เป็นไรทุกคนก็แพ้ไปแต่ผมจะลงคลิปนี้ครับ เพราะว่าผมหงุดหงิดมาก ทำไมถึงโอ้ย เวรกรรมจริงๆผมเล่นดีขนาดนี้ผมไม่ควรแพ้เลยทุกคน โอ้ย ผมเก็บบอลไป5บล็อกไป7ลูกเขาว่านาย
แย่อยู่เพราะว่า
โอ้ ฉันจะลงคลิปนี้ไม่อะไรทุกคนไม่ใช่การลงประจานแต่อย่างใดครับให้รู้ไว้ว่าผมพยายามเล่นกว่าผมจะมีคลิปเล่นซากุร่างหนึ่งที่ดีขนาดนี้ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นนะ แล้วตัวอย่างรู้เขาว่าร่างสองมันต้องไว้วางใจได้ครับเรื่องทำแต้ม ซากุร่างหนึ่งทำ4แต้มกับรู้เขาว่าทำ6มันไม่ใช่แล้วนะครับเกมรับผมสุดๆแล้วนะ rebound นี่ผมรีเป็นลิงนะครับ ก็ ไปดูเกมต่อไปครับหัวร้อนเฉยๆ จบในเกมไปดูเกมต่อไปเลยทุกคนไปครับ เอาแล้วทุกคนมาต่อเกม2ครับโอ้โหเกมแรกหงุดหงิดเลยทีเดียวนะครับมาดูว่าเกม2จะเป็นยังไง เกม2ไม่รู้เนี่ยแต่เลือกตัวมาแบบนี้มันจะใช่ตำแหน่งอะไรก็ยังไม่รู้ครับโอ้ตาย เขาจะถนัดอะไรนะทุกคนว่า
เดิม
นะ
ทำไมถึงตั้งตัวเดิมล่ะ
เลือกจุนมาผมว่าจะเป็นลูคาว่าก็แล้วกันนะครับ
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
ตายแล้วแบบนี้ เอาละครับลิงร่างหนึ่งไม่ได้เห็นนาน มิยางิเรโอตะนะครับลูกนี้จะจ่ายบอลข้ามหน้าข้ามตาลำบากและเป็น comp ที่ comp แข่งซีซั่น1ซีซั่น2หรือเปล่านะครับลิงกับเรโอตะหลอกจ่ายหลอก dunk ต้องหวังว่าจุนจะตบได้เป็นนะครับ เอาล่ะซากุเรื่องร่างนี้ผมชอบมากเลยครับมันเล่นเกมรับแน่นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเก็บบอลไม่ว่าจะเป็นการ rebound นะครับก่อกวน เป็นซากุที่ สุดในรุ่นแล้วนะเกมรับหากว่าผมจะยิงเนี่ยก็ต้องดูว่าเขากวนดีหรือเปล่าโดนตบนี่ก็ต้องถ้าตบใต้แป้นจะเป็นระยะเก็บบอลของซากุนะครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เขาเลือกจุนมา เอามาทุกคน Let's go ครับ ลืมเกมที่แล้วไป จำได้สวย เล3นะครับทุกคนเริ่มเกมมา เลระยะไกลก่อน เช็คลายเช็คลาย ผมจะดักลายจ่ายลิงไว้ครับไม่ได้ดักลายจ่ายลิงไว้ครับถ้าเขาจ่ายมา ลิงเอางี้เลยเหรอ ลีสวย ถ้าหลอกประจำครับ
絶対勝つんだ。
วิ่งชนแล้วดัง
ความตัว
ถ้าเขาเริ่มรู้ก็ต้องระวังนะดักลายจ่ายยิงไว้
เฮ้ยโทษโทษ
เอาใหม่ครับ
決めてやる。
อ้าวกลัวผมมุดเอ้ยไม่ลงโอ้โห ไม่ลงอีกนะผมนึกว่าลูกสแต็ก โอ้โหมียากิร้าย เฮ้ยใจเย็น
恐ろしいやつ。
หลอกโอ้โหไม่ลงอีก
決めてやる。
ไม่เป็นไรครับ เล 3ก็ยังเจ็บเก็บได้อีก
上等だ。
เลสโอ้โหเฮ้ยทุกคนเกมนี้เข้มข้นจริง
ตก ตก
กวนไว้กวนไว้กันดักจ่ายลิงละ สวย นึกว่าจินรู้ ผมสแต็กไม่แม่นนะครับทุกคนเกมนี้
よしよし、いいぞ。
絶対勝つんだ。
ผมนับ stack แล้วมันไม่ลงนะนี่ก็ต้องเป็น stack ลูกที่3ต้องค่อยนับใหม่แล้วกัน ดักลายจ่ายลิงแล้ว
リバウンド。
โอ้ย ไม่ใช่ลิงครับแต่เป็นซากุ แหม มุดเข้าไปยิงโล่งๆข้างในแต่ผมโล่งไม่ลงลูกหนึ่งนะทุกคนมันก็ ลำบากหน่อยอ่ะ ดักลายจ่ายลิงเดี๋ยวผมต้อง steal ได้สักลูกครับ โอ้โหจุนยืนแบบว่าเหมือนจะตบได้นะแต่ว่ามันต้องเอียงขวานิดนึงครับถ้าตบลิง
恐ろしいやつ。
หล่อครับเรียบร้อย จริงๆหักลิงได้น่าเล่นเนาะ สวย ให้จุนเซตครับ ให้จุนแบบว่ามีตบนะ ผมใช้ดังเร็วไปเลย จุนมีความแบบก็เป็นเรื่องที่ดีครับเผื่ออันติลิงนี่ครับ
全国ナンバーワンだ。
มา
まぐれがあるか。
บอกแล้วมันต้องโดนผม steal อยู่แล้วครับผมดักรายจ่ายลิงอยู่ นี่นะจริงๆตำแหน่งถนัดผมก็ต้อง SF อยู่แล้วครับยิงส่ง ไปส่งมาส่งไปส่งมา
王者海南をなめんな。
ตบได้อยู่แล้วครับสำหรับลูกเขาว่า กวนแล้วกวนแล้วกวนแล้วจุน จุนยืนผิดฝั่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมียกี่ติดแสงนี่ต้องส่งไปส่งมาเอาครับเลี้ยงไม่ได้เลยนานครับ เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับ
絶対勝つんだ。
แตกนี่นับไปเสียวไปครับ ดักรายจ่ายแล้ว เรียบร้อย ยิงเลยโอ้โหมันมากวนได้แต่ว่าจุนยืนหาพื้นที่ดีครับ
一つ教えておく。
จุนยืนหาพื้นที่การ rebound ดีดันซากุระงิหายไปเลยนะ
バスケットは算数
เกมนี้ชื่นชมจุนนะครับ
上等だ。
ผมล้มไปแล้วนะครับดักรายจ่ายเฮ้ย อย่าครับอย่าแบบนี้ <laughs> โดดกันหมด ผมเป็นรูน steal นะทุกคนแต่ว่าถ้าจังหวะตบเราแม่นเนี่ยก็ตบได้อยู่นะครับสำหรับลิงมันท่ามันไม่ค่อยเยอะนะครับ หลอกสองโดนตบแล้วครับวันนี้ ไปรอข้างหลังอิงก่อน สวย
高校は中学とは違うぞ。
พี่การทำอะไรพี่
อัดคลิปอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงดิ เอาล่ะทุกคนเกมเอาเนี่ยครับผมดักลายจ่ายลิงอย่างเดียวครับ
โอเคครับ
ยิงสดเลยโอ้ไม่ลงนะผมนับ stack เพี้ยนจะจัดแต่ว่า เฮ้ย ผมไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้สองทีติดเนี่ย หลงหมดครับแบบนี้สูตรการวิ่งชนของเราใช้ได้ผลครับ22-14เอาล่ะหลักได้จ่ายเหมือนเดิม steal นะ รอโอเค
まぐれがあるか。
เรียบร้อยหรือเปล่า มีไหมไม่มีครับ จ่ายยากครับสำหรับมิยางิคือลิงเนี่ย ก็โดนดักทาง steal ด้วยครับ แล้วผมก็รู้จังหวะตบของลิงหมดเลยครับ ดังไหม ดังไหม หลวงเหรอจ๊ะสวยเลยครับทุกคน จุนบอกขอยิงสดเลยละกัน <laughs> นำแล้วไม่ว่ากัน
ทำไรอะพี่การ
หลบไปครับแป๊บนึงพี่อัดคลิปอยู่ครับน้องๆเอาละ
อ๋อ
น้องๆเข้ามาในดิสนะต้องขออภัยด้วยทุกคน ก็โอ้เกมนี้ เรียกว่าลดความหัวร้อนจากเกมที่แล้วเป็นอย่างดีครับเพราะว่าเรา จริงๆผมเล่นดีมากๆทั้ง2เกมนะแต่เกมแรกนี่ ตัวทำแต้มเราไม่เอาเลยนะแต่ว่า ไม่เป็นไรครับเกม2เราแก้ตัวนะผมบล็อกไป4เลยครับแล้วก็ steal 4ทำแต้ม22เกมนี้ก็คือทำหน้าที่ของ SF ที่ดีได้ครบถ้วนนะทุกคน เซนเตอร์ก็เล่นดีมากนะผมต้องชื่นชมฟาร์มกุลด้วยนะเพราะว่าผมไม่รู้เขา main center หรือเปล่าแต่เขา rebound หาพื้นที่ดันซากุได้ดีนะแล้วก็ตบจังหวะที่ควรจะตบได้หมดเลยเกือบหมดเลยนะครับก็เยี่ยมมากนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าจะไม่เจอเกมหัวร้อนอีกนะทุกคนถ้ามีเกมหัวร้อนเดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกนะครับไปแล้วครับเจอกัน